สาม สูตรลับสู่การเป็นเทรดเดอร์อย่างมั่นคง สาม เรื่องที่เราต้องมีเลยก็คือ หนึ่ง เราต้องอย่าหยุดเรียนรู้ เพราะว่าตลาดนี้เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับ มีผู้เล่นใหม่ๆเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลา การที่เราจะทำกำไรได้นั้นต้องมีคนมาซื้อราคาต่อจากเรา ในราคาที่เราจะขายไป ตลาดถูกออกแบบมาอย่างนี้นะครับทำให้ระยะยาว คนแพ้มากกว่าคนชนะเสมอ สอง นะครับ คุณต้องจัดการความเสี่ยงได้ดีนะครับ ความเสี่ยงที่เสี่ยงที่สุดก็คือการที่คุณไม่ยอมเสี่ยงอะไรเลยนั่นเอง ดังนั้นจะเป็นคนที่กลัวการลงทุน และเมื่อเราเข้าใจความเสี่ยงแล้ว ต่อมาก็คือการบริหารเงินหน้าตัก หรือเรื่องของการทำ money management นั่นเอง ซึ่งมันจำเป็นมากๆต่อการลงทุนทุกรูปแบบเลย สาม นะครับ คือเราต้องมีสติและวินัยในการเทรดสำหรับความคิดของผมนะครับ วินัยที่ดีนั้นคือการทำตามแผนของเรานั่นเองทำตามระบบทำตาม setup ที่เราวางเอาไว้ตั้งแต่แรกนะครับ การแก้พอร์ตการ stop loss หรือว่าการไม่ต่อราคาหรือว่าลังเล และไม่ไล่ราคาเพราะว่ากลัวตกรถ รวมไปถึงการทำกำไรแบบไม่ให้ความโลภเข้าครอบงำเรา ฟังดูเหมือนจะง่ายนะครับ แต่บอกเลยว่ามีน้อยคนนะครับที่ทำได้ เพราะฉะนั้นไปฝึก สาม เรื่องนี้กันนะครับผม ก่อนจะลานะครับ ฝากพิมพ์คำว่าชอบเทรดให้กับเราด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ